สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก วันนี้นะคะ เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าสุดยอดแห่งความตื่นเต้นมาฝากกันค่ะ เป็นการค้นพบทางโบราณคดีครั้งสำคัญ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับจีนโบราณไปเลยก็ได้ ที่เมืองเส้าซิงมณฑลเจ้อเจียงค่ะ คือเขาไปเจอหมู่บ้านไม้โบราณอายุนี่ 2,000 กว่าปีเลยนะคะ
ครับ 2,000 กว่าปี
แล้วสภาพนี่ต้องใช้คำว่าสมบูรณ์จนแทบหยุดหายใจเลยค่ะ
ใช่ครับ คือมันสมบูรณ์ในระดับที่นักโบราณคดีเองยังแบบตะลึงอะครับ ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ จากข้อมูลหลากหลายมุมมองเลย ทั้งรายงานตรงจากทีมขุดค้นเอง บทความข่าวจากสื่อชั้นนำอย่าง Archaeology Magazine Global Times Archaeology News
ครับ มี LIB Bible Archeo News ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบทวิเคราะห์น่าสนใจจาก New Handful ข้อมูลเชิงเทคนิคสถาปัตยกรรมไม้จากยูเนสโกแล้วก็ Forum Hosbau ด้วย
อืมข้อมูลแน่นมาก
แน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญคือเราจะเชื่อมโยงกับการค้นพบอื่น ๆ ในพื้นที่ด้วย เช่นแหล่งจีจงจากข้อมูลของ chinaculture.org แล้วก็มีวิดีโอจาก China Culture มาประกอบด้วย
ครับ จะได้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้น
เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการแกะรอยว่าซากหมู่บ้านไม้ที่ซ่อนอยู่ใต้ดินเลนนาน 2,500 ปีเนี่ย เขากำลังกระซิบเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับผู้คน เทคโนโลยี แล้วก็วิถีชีวิตอันน่าทึ่งของชาวแคว้นหยัวโบราณ ในยุคที่เรียกว่ายุครณรัฐหรือ Warring States Period
เป็นยุคที่น่าสนใจมากครับ
เอาละค่ะ พร้อมจะดำดิ่งสู่ความมหัศจรรย์นี้กันหรือยังคะ เริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดอัศจรรย์นี้อยู่ที่แหล่งโบราณคดี ไปชาวหยวนนะคะ ภาษาอังกฤษคือใบข้าวหยวน อยู่ในเขตปินไห่ใหม่ เมืองเซาซิงมณฑลเจ้อเจียง
ครับ
คือมันเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลยเมื่อเดือนมิถุนายน 2024 นี้เอง
ใช่ครับ เพิ่งไม่นานนี้เอง
ค่ะ ตอนนั้นเขากำลังสำรวจพื้นที่ก่อนจะมีการก่อสร้างโครงการใหญ่ตามปกติ แต่ครั้งนี้มันไม่ปกติค่ะ
ยังไงครับ
คือคนงานก่อสร้างเขาสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆในชั้นดินนะคะ มันดูเหมือนมีแถวของวัสดุคล้ายๆกกหรือหญ้า ทับถมกันเป็นแนวสลับกับดินตะกอนสีเข้มๆ
อ๋อ คือมันดูไม่เหมือนชั้นดินธรรมชาติทั่วไป
ใช่ค่ะ มันไม่เหมือนเลย พอทีมโบราณคดีจากสถาบันโบราณคดีมณฑลเจ้อเจียงเข้าไปตรวจสอบเท่านั้นละค่ะ โอ้โห
เจออะไรครับ
แทบจะเหมือนเปิดเจอหีบสมบัติเลยครับ สิ่งที่พบคือ โครงสร้างไม้โบราณขนาดมหึมาถึง2แห่ง ที่ยังคงรูปทรงเกือบสมบูรณ์
สองแห่งเลย
ครับ แล้วพอส่งตัวอย่างไม้ไปตรวจหาอายุด้วยคาร์บอน 14 นะครับ ผลที่ได้ก็น่าทึ่งเข้าไปอีก
อายุเท่าไหร่คะ
ราวๆ 2,390 ถึง 2,500 ปี หรือประมาณ 400 ปีก่อนคริสตกาล
โห 2,500 ปี
ครับ ตรงกับช่วงต้นยุครณรัฐพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ชัดเจนว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนริมน้ำขนาดใหญ่ที่ถูกฝังกลบไป
คำว่าสมบูรณ์อย่างน่าทึ่งเนี่ย ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันพิเศษขนาดไหน ทำไมโครงสร้างไม้ที่เก่าขนาดนั้นถึงยังอยู่ได้ ปกติน่าจะผุพังไปหมดแล้วใช่ไหมครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้การค้นพบนี้แบบสะเทือนวงการเลย ปกติไม้เก่าขนาดนั้นในสภาพอากาศทั่วๆไปไม่เหลือซากแน่นอนครับผุหมด
ใช่ค่ะ
แต่ที่ป่ายเชาหยวนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำหรือเคยเป็นปากแม่น้ำมาก่อน โครงสร้างเหล่านี้ถูกตะกอนดินเลนทับถมปิดทับอย่างรวดเร็ว และก็สมบูรณ์มาก
อ๋อ เหมือนถูกซีลไว้เลย
ๆ ใช่ครับ Sealed by a marsh เลยทำให้เกิดสภาวะที่แทบจะไม่มีออกซิเจนเข้าไปเลย พวกจุลินทรีย์ที่ปกติจะย่อยสลายไม้หรือสารอินทรีย์ต่างๆ ก็ทำงานไม่ได้
อืม
สภาพแวดล้อมแบบนี้แหละครับ ที่ทำหน้าที่เหมือนตู้เย็นธรรมชาติ ช่วยเก็บรักษาสภาพไม้ โครงสร้าง หรือแม้แต่โบราณวัตถุชิ้นเล็ก ๆ ให้คงสภาพเดิมได้อย่างไม่น่าเชื่อ
โห เหมือนฟรีซเวลาไว้เลยนะคะเนี่ย
ครับทำให้เราเหมือนได้เห็นภาพ snapshot ของชีวิตเมื่อ 2,500 ปีก่อนเลยทีเดียว
งั้นก่อนจะไปดูรายละเอียดตัวบ้านไม้สุดอลังการนี้ ขอพื้นหลังทางประวัติศาสตร์นิดนึงค่ะ ยุครณรัฐหรือ Warring States Period ที่ว่านี่คือ 475 ถึง 221 ปีก่อนคริสตกาล มันเป็นช่วงเวลาแบบไหนคะในประวัติศาสตร์จีน
ครับ ต้องนึกภาพจีนที่ยังไม่ใช่จักรวรรดิอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นยุคที่แผ่นดินถูกแบ่งออกเป็นแคว้นใหญ่น้อยหลายแคว้นเลย แต่ละแคว้นก็มีกษัตริย์ มีกองทัพของตัวเอง แล้วก็รบกันครับ
รบกันตลอดเลย
แย่งชิงดินแดน แย่งชิงอำนาจกันอย่างดุเดือด เป็นยุคแห่งความขัดแย้ง การทหาร การเมือง การทูตที่ซับซ้อนมาก
อืม หืม
แต่ขณะเดียวกันนะ ก็เป็นยุคที่ความคิด ปรัชญา แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดเหมือนกัน
อ๋อ มีการพัฒนาด้วย
ครับ แคว้นเยว่ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญทางตะวันออกเฉียงใต้ ครอบครองพื้นที่แถบมณฑลเจ้อเจียงในปัจจุบัน
ค่ะ
และเมืองเส้าซิงนี่แหละครับ คือศูนย์กลางอำนาจหรือเมืองหลวงสำคัญของพวกเขา
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นยุคที่เต็มไปด้วยการแข่งขันแล้วก็พัฒนาการ แล้วที่ตั้งของไบเฉาหยวนนี่มันอยู่ตรงไหนของศูนย์กลางอำนาจแคว้นเยว่คะ อยู่ใจกลางเมืองหลวงเลยหรือเปล่า
จุดนี้น่าสนใจมากครับ จากบันทึกโบราณชื่อ เย่วหยวนซู่ บอกว่าเมืองหลวงใหญ่ชื่อซานอิน
ซานอิน
ครับ แต่แหล่งใบชาวหยวนที่เราพบเนี่ย มันอยู่ห่างจากปากแม่น้ำชาวเอ๋อโบราณ ขึ้นไปทางเหนือประมาณ 4.47 กิโลเมตร
ก็ไม่ไกลมากแต่ก็ไม่ได้อยู่ใจกลาง
ใช่ครับ นักโบราณคดีอย่างคุณสวีเทียนจิน วิเคราะห์ว่ามันไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองหลวงเป๊ะๆ แต่น่าจะเป็นพื้นที่ชานเมืองหรือปริมณฑลมากกว่า
ชานเมือง
ครับ ที่มีความสำคัญในลักษณะอื่น อาจจะเป็นชุมชนเฉพาะทางที่ทำงานเชื่อมโยงกับศูนย์กลางการปกครอง ซึ่งมีแหล่งอื่น ๆ ที่ค้นพบก่อนหน้านี้อย่าง ทิ้งซานหรือหนานซันโทอยู่ใกล้ ๆ กัน
อ๋อ มีแหล่งอื่นใกล้ๆด้วย แล้วชานเมืองนี่มันต่างจากใจกลางเมืองยังไงคะ มีหลักฐานเปรียบเทียบไหม
มีครับ ชัดเจนเลย ถ้าเราเทียบกับแหล่งจีจ้ง
จีจง
ครับ ที่เพิ่งขุดค้นไปก่อนหน้าไม่นาน แล้วก็เชื่อว่าอยู่ใกล้ใจกลางเมืองมากกว่า หรืออาจเป็นศูนย์กลางการบริหารเลยก็ได้ ที่จีจ้งเนี่ย เขาพบอาคารขนาดใหญ่ที่สร้างบนฐานยกสูง มีการใช้กระเบื้องมุงหลังคาอย่างหนาแน่นเลย
อ๋อ ดูหรูหรากว่า
ใช่ครับ บ่งบอกถึงสถานะ ความสำคัญที่สูงกว่า อาจเป็นที่ทำการของขุนนาง หรืออาคารราชการ
ค่ะ
แต่พอมาดูที่ไปเฉาหยวน ลักษณะมันต่างออกไปเลยครับ โครงสร้างดูเรียบง่ายกว่าเยอะ ใช้ไม้ ใช้ฟาง ใช้จาก ไม่มีกระเบื้องหรูหราอะไรแบบนั้น
อืม
มันให้ภาพของชุมชนชนชั้นแรงงาน หรือช่างฝีมือที่ใช้ชีวิตอยู่ริมน้ำ มีโรงทำงานเฉพาะทางด้วยครับ
โรงทำงานอะไรคะ
เช่น หลักฐานที่บ่งชี้ถึงการแปรรูปปลาเคลมหรืออาจจะเป็นอู่ต่อเรือ ซ่อมเรืออะไรทำนองนั้นครับ
โอ้โห
สิ่งนี้มันสะท้อนมิติทางสังคม แล้วก็เศรษฐกิจที่หลากหลาย ภายในเขตอิทธิพลของเมืองหลวงแคว้นเยื่อได้เป็นอย่างดีเลยครับ
เห็นภาพชัดเลยอะค่ะ ไม่ใช่แค่ตึกรามบ้านช่องเหมือนกันหมด แต่มีโซน มีหน้าที่แตกต่างกันไป งั้นเรามาเจาะลึกที่ตัวโครงสร้างไม้ที่ไปเฉาหยวนกันดีกว่าค่ะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ถึงได้บอกว่าสมบูรณ์นักหนา
ครับ หลักๆที่ขุดค้นเจอตอนนี้มี 2 โครงสร้างใหญ่นะครับ บนพื้นที่รวมกันประมาณ 1,300 ตารางเมตร
ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใหญ่ครับ โครงสร้างแรกเนี่ยมีลักษณะเป็นบ้านยกพื้นสูง มีชานยื่นออกมา ตัวโครงสร้างหลักเป็นไม้หรือ wood frame ใช้เสาไม้เป็นแกน
ค่ะ
แล้วผนังนี้น่าสนใจมากครับ เขาใช้พวกหญ้า ฟาง หรืออาจจะเป็นไม้ไผ่เส้นเล็ก ๆ มาสานขัดกันเป็นแผงผนัง
อ๋อ ใช้ของจากธรรมชาติล้วนๆเลย
ครับ ส่วนหลังคาก็ใช้วัสดุธรรมชาติอย่างใบจากหรือไผ่มามุง ที่ผนังไม้สานนี้มีจุดสังเกตคือรูเล็กๆ เต็มไปหมดเลย
รูอะไรคะ
ซึ่งสันนิษฐานว่าเกิดจากการใช้เชือกฟาง หรือเชือกป่านี่แหละครับ มัดส่วนต่างๆ ของโครงสร้างเข้าด้วยกัน
อ๋อ ใช้เชือกมัดโครงสร้าง ไม่ใช่ตะปูหรืออะไรทำนองนั้นเหรอคะ
ยุคนั้นยังไม่มีตะปูเหล็กแพร่หลายครับ การใช้เชือกหรือวัสดุธรรมชาติอื่น ๆ มาช่วยยึดถือเป็นเทคนิคปกติเลย
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วอีกโครงสร้างล่ะคะ
ส่วนโครงสร้างที่สองนี้ดูต่างออกไปนิดหน่อย แต่ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันครับ พบฐานรากเป็นเสาไม้ที่ตอกลงไปในดินเลน เรียงกันเป็นแถวขนานกันถึง 10 แถว ยาวเหยียดเลย
10 แถว
ครับ บนหัวเสาก็มีคานไม้วางพาดในแนวนอน แล้วปูทับด้วยแผ่นเปลือกไม้หนาๆซ้อนกันหลายชั้น
โห เปลือกไม้
คาดว่านี่ก็เป็นโครงสร้างยกพื้นอีกแบบหนึ่ง อาจจะเป็นพื้นของอาคารขนาดใหญ่ หรือชานเทียบเรือก็เป็นได้ครับ โครงสร้างนี้ใหญ่มากนะครับ เท่าที่ขุดเจอตอนนี้ยาวถึง 35 เมตร กว้าง 15 เมตร
35 เมตร
แล้วยังขุดไม่สุดด้วยนะครับ อาจจะใหญ่กว่านี้อีก คุณหวังเหรินฟาง หวังเหรินฟาง หัวหน้าทีมขุดค้นบอกว่า แม้จะดูเป็นกระท่อมฟางไม่หรูหราเท่าในเมือง แต่สภาพโครงสร้างคานไม้ต่างๆ มันยังเป๊ะมาก
ค่ะ
แสดงถึงการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมชายฝั่งได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
ฟังดูเหมือนเรียบง่าย แต่ก็ซับซ้อนนะคะ แล้วเบื้องหลังความเรียบง่ายนี้ มันมีเทคโนโลยีอะไรที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ไหมคะ หรือเป็นแค่การก่อสร้างแบบพื้นๆตามยุคสมัย
นี่แหละครับ คือจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุด เบื้องหลังความเรียบง่ายนั้น มันคือภูมิปัญญาทางวิศวกรรมที่ต้องบอกว่าล้ำหน้าเกินกว่าที่เราเคยประเมินไว้มาก
ขนาดนั้นเลย
ครับ อย่างแรกที่โดดเด่นที่สุดคือการใช้ข้อต่อแบบเดือยและรู
อ๋อ
หรือที่ภาษาจีนเรียกว่า ซุนเหมาซุนเหมาครับ
ซุนเหมาเคยได้ยินค่ะ
หลักการคือ ไม้ชิ้นหนึ่งจะถูกบากให้เป็นเดือยยื่นออกมา เรียกว่าสุน
ซุน
ส่วนไม้อีกชิ้นที่จะนำมาต่อกัน ก็จะถูกเจาะเป็นรูให้พอดี เรียกว่าเหมา
ค่ะ
พอนำมาสวมประกบกัน มันจะขัดกันเอง แน่นปึก แต่ยังคงความยืดหยุ่นไว้ได้
อืม
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมไม้จีนโบราณเลย ช่วยให้โครงสร้างทนทานต่อแรงต่างๆ รวมถึงแผ่นดินไหวได้ดีด้วย
แต่มันพิเศษยังไงที่ไปเฉาหยวนคะ เทคนิคนี้ก็มีใช้ที่อื่นใช่ไหมหรอ
ความพิเศษอยู่ที่ความแม่นยำและซับซ้อนครับ ดรโจเซียวหลง ผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างไม้ถึงกับอุทานเลยว่า ข้อต่อซุนเหมาที่นี่มันเนียบมาก
เนียมขนาดไหนคะ
ละเอียดเหมือนกับเทคนิคที่ใช้กันในสมัยราชวงศ์ยุคหลังๆ ที่ห่างออกไปหลายร้อยปีเลยนะครับ
โห จริงเหรอคะ
นี่มันบ่งบอกว่าช่างฝีมือชาวเยื่อเมื่อ 2,500 ปีก่อน ไม่ใช่แค่ต่อไม้เป็น แต่ต้องมีความเข้าใจเรื่องการคิดแบบ3มิติ หรือ 3D thinking อย่างลึกซึ้ง
ค่ะ
และอาจจะมีการวางแผนออกแบบเป็นระบบ มีหน่วยมาตรฐาน หรือ Modular Design ด้วยซ้ำ อย่างที่พบว่าโครงสร้างบางส่วนมีลักษณะเป็นเหมือนห้องขนาด4คูณ4เมตร แล้วเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆ
เหลือเชื่อ นี่แค่ข้อต่อไม้นะคะ แล้วส่วนอื่นล่ะคะ มีอะไรที่ว้าวอีกไหม
มีสิครับ อีกเรื่องที่สุดยอดมากๆ คือเทคโนโลยีฐานราก
ฐานราก
ครับ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นดินเลนชายฝั่ง มันอ่อนยวบยาบเลย การจะสร้างอาคารไม้ลงไปเฉยๆ มันก็คงทรุด
ใช่ค่ะ
อีนะครับ
แล้วทำยังไงคะ
แต่ตอกลึกลงไปในชั้นดินเลนถึง 2.3 เมตร
โห 2 เมตรกว่า
ครับ แล้วเหนือเสาเข็มพวกนั้นยังมีการใช้โครงสร้างสารจากไม้ไผ่ ลักษณะคล้ายตะกร้อหรือกล่องสานที่เรียกว่า bamboo gabions วางเป็นฐานรองรับอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห ซับซ้อนจัง
นี่คือเทคนิคการปรับปรุงฐานรากบนดินอ่อน หรือ soft foundation treatment ที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมาก แล้วรู้ไหมครับว่ามันล้ำหน้าแค่ไหน
แค่ไหนคะ
มันล้ำหน้ากว่าเทคนิคคล้ายๆกัน ที่ถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรก ในตำราสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์ซ่ง Song Dynasty ซึ่งอยู่หลังจากยุคนี้ไปถึง 1,500 ปี
เดี๋ยว 1,500 ปีเลยเหรอคะ
ครับ
นี่มันเหมือนกับว่าชาวเยื่อยโบราณรู้วิธีแก้ปัญหาดินอ่อน ที่วิศวกรยุคหลังเพิ่งจะมาเขียนตำรากันเป็นเรื่องเป็นราว แสดงว่าความรู้ทางวิศวกรรมโยธาของพวกเขานี่ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ
ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งครับ แล้วไม่ใช่แค่ฐานรากที่แข็งแรงนะ ผลการวิเคราะห์โครงสร้างโดยรวมด้วยคอมพิวเตอร์ ยังพบว่าคุณสมบัติทางกลสามมิติ หรือความสามารถในการรับแรงต่างๆ ของอาคารไม้ที่ไปเฉาหยวนเนี่ย
ค่ะ
ดีกว่าอาคารบางหลังในสมัยราชวงศ์ถัง Tang Dynasty ซึ่งสร้างหลังจากนี้ไปอีกหลายร้อยปีด้วยซ้ำ
โห เทียบกับราชวงศ์ถังเลย
ครับ มันแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมริมน้ำที่มีน้ำขึ้นน้ำลง หรืออาจจะมีคลื่นลมแรงๆ ได้เป็นอย่างดีเลย
แล้วความเป็นไปได้เรื่องการผลิตชิ้นส่วนสำเร็จรูปหรือ prefabrication ที่เราคุ้นเคยกันในยุคนี้ล่ะคะ มีแนวโน้มในสมัยนั้นไหม
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ เพราะมันสอดคล้องกับลักษณะทั่วไปของสถาปัตยกรรมไม้จีน ที่มักจะมีการเตรียมชิ้นส่วนต่างๆ เช่น เสา คาน หรือแม้จะชุดข้อต่อที่ซับซ้อนไว้ล่วงหน้า
อ๋อ ทำไว้ก่อน
ครับ อาจจะในโรงงานหรือพื้นที่ทำงานเฉพาะ แล้วค่อยขนย้ายมาประกอบที่หน้างานจริง ซึ่งทำให้ก่อสร้างได้รวดเร็ว มีมาตรฐานแล้วก็ควบคุมคุณภาพได้ดี
ค่ะ
การพบโครงสร้างที่เป็นหน่วย4คูณ4เมตร หรือข้อต่อที่แม่นยำมาก ๆ ที่ไปชาวหยวน ก็ยิ่งสนับสนุนแนวคิดนี้ครับว่า ชุมชนนี้อาจจะมีระบบการผลิตและการก่อสร้างที่มีประสิทธิภาพสูงทีเดียว
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ไม่ใช่แค่บ้านไม้ธรรมดา แต่มันคือศูนย์รวมสุดยอดเทคโนโลยีวิศวกรรมแห่งยุคเลยนะเนี่ย ทีนี้นอกจากตัวโครงสร้างแล้ว มีอะไรที่พอจะบอกเล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันของผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่เมื่อ 2,500 ปีก่อนได้บ้างคะ พวกเขาใช้ชีวิตกันยังไง กินอะไรทำอะไรกัน
แน่นอนครับ โบราณวัตถุที่ขุดพบพร้อมกับโครงสร้างบ้านนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลยที่ช่วยไขปริศนาชีวิตประจำวัน
เจออะไรบ้างคะ
พบเยอะมากครับ มีทั้งพวกภาชนะดินเผาหลายๆ รูปแบบ ทั้งถ้วยชามที่เป็นเครื่องเคลียบยุคแรก ๆ หรือ primitive porcelain
ค่ะ
หน้าตาอาจจะยังไม่สวยเนียนเหมือนยุคหลัง แต่ก็ถือว่าล้ำสมัยในตอนนั้นแล้วนะครับ มีหม้อสามขาทำจากดินเผาสีแดง หรือ red pottery tripods ซึ่งเป็นภาชนะหุงต้มยอดนิยม
อ๋อหม้อสามขา
ครับ มีไหดินเผาเนื้อแข็งที่ตกแต่งด้วยลายประทับ หรือ Impressed Hard Pottery Urns ใช้สำหรับเก็บของเหลวหรืออาหาร
แล้วพวกเครื่องมือเครื่องใช้ล่ะคะ มีอะไรบ้าง
มีครับ ที่น่าสนใจคือเครื่องมือสำริด เช่น สว่านสำริดเล็ก ๆ หรือ bronze drill bits อาจจะใช้เจาะไม้ทำเฟอร์นิเจอร์หรืองานฝีมือต่างๆ
ค่ะ
และที่ฮือฮามากคือเบ็ดตกปลาสำริดครับ bronze fish hooks
เบ็ดตกปลา
คือมันยังคมกริบอยู่เลยครับ หลังจากผ่านไป 2,500 ปี แทบไม่น่าเชื่อ
โห เบ็ดตกปลาสำริดคมกริบ ประกอบกับทำเลที่ตั้งริมน้ำใกล้ปากแม่น้ำเฉาเอ๋อเดิม แล้วก็การค้นพบกองเปลือกหอยกับกระดูกปลาทูน่าที่มหาศาลมาก เขาบอกว่ารวมๆกันหนักกว่า 4.5 ตัน
4 ตันครึ่ง
นี่มันตะโกนบอกเลยใช่ไหมคะว่าชีวิตที่นี่ผูกพันกับทะเลและแม่น้ำอย่างแยกไม่ออก
ชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนครับ การประมงต้องเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของชุมชนนี้อย่างแน่นอน
ค่ะ
ปริมาณกระดูกปลาทูน่าแล้วก็เปลือกหอยขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่หาปลากินกันในครัวเรือนแล้วนะครับ
มันต้องเยอะกว่านั้น
ใช่ครับ มันบ่งชี้ถึงกิจกรรมการประมงขนาดใหญ่ อาจจะมีการแปรรูป เช่นทำปลาเค็มเพื่อส่งไปขาย หรืออาจจะเป็นจุดพักเรือ ศูนย์กลางการค้าทางทะเล
อืม
หรือแม้กระทั่งฐานสำหรับเตรียมออกเรือเดินทางไกลด้วยซ้ำ นักวิจัยบางกลุ่มเชื่อว่าที่นี่อาจเป็นหน้าด่านทางทะเลที่สำคัญของแคว้นเยว่เลยทีเดียว
น่าตื่นเต้นนะคะ ถ้าที่นี่เป็นศูนย์กลางทางทะเลจริง ๆ นอกจากปลาแล้ว พวกเขาเลี้ยงสัตว์อื่นไหมคะ
มีหลักฐานครับ พบซากกระดูกสัตว์เลี้ยง ทั้งสุนัข หมูและก็วัว
อ๋อ มีครบเลย
แสดงว่ามีการเลี้ยงสัตว์ไว้ใช้งาน เป็นอาหาร หรืออาจจะเลี้ยงไว้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็บ่งบอกถึงความเชื่อบางอย่าง
อะไรคะ
คือการพบหลุมฝังหมูในพิธีกรรมครับ
Ritual Pig Burials
ฝังหมูทั้งตัวเลยเหรอคะ
ครับ เขาเจอโครงกระดูกหมูทั้งตัวเลย ไม่ใช่แค่เศษกระดูกจากการกิน แต่เป็นหมูทั้งตัวที่ถูกฝังอย่างตั้งใจ มีการจัดท่าทางให้หันหน้าไปทางแม่น้ำเฉาเอ๋อโบราณด้วย
โห แปลกจัง มันสื่อถึงพิธีกรรมหรือความเชื่อบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำและหมู ซึ่งเรายังต้องตีความกันต่อไปครับ
การฝังหมูในพิธีกรรม น่าสนใจมากค่ะ แล้วสภาพแวดล้อมริมน้ำนี่มันมีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ด้านอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่องอาหาร
มีแน่นอนครับ ชีวิตริมน้ำแม้จะมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายจากธรรมชาติ
เช่นอะไรคะ
จากการตรวจสอบวงปีของไม้ที่ใช้สร้างบ้านนะครับ นักวิทยาศาสตร์พบร่องรอยว่าชุมชนนี้เคยเผชิญกับเหตุน้ำท่วมหลายครั้ง
อ๋อ น้ำท่วม
ครับ แล้วก็มีการซ่อมแซมโครงสร้างบ้านซ้ำๆ ซึ่งแสดงถึงความพยายามในการปรับตัวแล้วก็ต่อสู้กับภัยธรรมชาติ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังพบร่องรอยโครงสร้างที่อาจเกี่ยวข้องกับระบบชลประทาน หรือการจัดการน้ำหรือ hydraulic facilities ด้วย
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันน้ำท่วม หรืออาจเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ทางทะเลของแคว้นเยว่ที่ต้องการสร้างแนวป้องกันชายฝั่งก็เป็นได้ครับ
แสดงว่าชีวิตชาวเย่อที่ไปเฉาหยวนนี่ไม่ได้สงบสุขอย่างเดียวนะคะ ต้องทั้งหาเลี้ยงชีพด้วยทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ต้องต่อสู้ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมไปด้วย พร้อมๆกัน
ถูกต้องครับ การค้นพบที่ไปเฉาหยวนจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง แต่มันเปิดภาพชีวิตที่ซับซ้อนและมีมิติมากๆของคนธรรมดาในยุครณรัฐ
ค่ะ
ทั้งในแง่เศรษฐกิจ สังคม ความเชื่อ และการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม มันเติมเต็มช่องว่างความรู้ของเราเกี่ยวกับชุมชนชานเมืองของแคว้นเยอะได้อย่างมหาศาลเลยครับ
เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เหมือนว่าที่นี่ยังมีร่องรอยของยุคสมัยหลังจากแคว้นเย่อด้วย
ใช่ครับ นั่นยิ่งทำให้แหล่งนี้พิเศษขึ้นไปอีก เพราะมันแสดงถึงความต่อเนื่องของการใช้พื้นที่
อ๋อ มีคนมาอยู่ต่อ
ครับ ในชั้นดินที่อยู่เหนือชั้นของยุคแคว้นเย่อขึ้นมา นักโบราณคดีพบโบราณวัตถุจากยุคต่อมา คือยุค 6 ราชวงศ์ Six Dynasties ซึ่งอยู่ราวๆปีคศ 220 ถึง 589 เยอะมากครับ ถึง 38 ชิ้นน้ำหนักรวมกันกว่า 4,000 กิโลกรัม
4,000 กิโล เยอะมาก
ครับ แล้วมีหลักฐานที่น่าสนใจมากๆว่า คนในยุค 6 ราชวงศ์เนี่ย มีการนำเอาไม้เก่าจากโครงสร้างสมัยแคว้นเย่วที่อาจจะผุพังหรือถูกรื้อถอนไปแล้ว มาใช้ซ้ำด้วย
เอาไม้เก่ามาใช้ใหม่ เหมือนกับ upcycling ในปัจจุบันเลยนะคะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าแนวคิดนี้มีมาตั้งแต่พันกว่าปีก่อน
ใช่เลยครับ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าในอดีต
ค่ะ
นอกจากยุค 6 ราชวงศ์แล้ว ถัดขึ้นมาอีกชั้น ยังพบสุสานที่ก่อด้วยอิฐหนึ่งหลัง จากยุคราชวงศ์ถัง ราวๆปี คศ 618 ถึง 907 ด้วยครับ
มีสุสานด้วย
แสดงว่าพื้นที่แถบนี้มีการใช้งานโดยมนุษย์มาอย่างต่อเนื่องยาวนานจริง ๆ
การค้นพบที่ต่อเนื่องแบบนี้ มันมีความสำคัญยังไงในปัจจุบันคะ นอกจากทำให้เรารู้ประวัติศาสตร์มากขึ้น
โอ้ มันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในหลายมิติเลยครับหนึ่งคือ องค์ความรู้ด้านวิศวกรรมโบราณที่เราได้เห็นแบบเต็มๆตา
ค่ะ
ทั้งเทคนิคข้อต่อไม้ซุนเหมาที่แม่นยำ เทคโนโลยีฐานรากบนดินอ่อนที่ล้ำยุค มันเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยสำหรับนักประวัติศาสตร์และวิศวกร
ค่ะ
2 คือมันอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับปัจจุบันได้ครับ
แรงบันดาลใจยังไงคะ
เช่น การใช้เชือกป่านหรือเชือกฟางที่มีความยืดหยุ่น ช่วยยึดโครงสร้าง มันอาจจะให้ไอเดียบางอย่างกับการออกแบบอาคารที่ทนทานต่อแผ่นดินไหว
อืม จริงด้วย
หรือเทคนิคการใช้เสื่อก๊อก หรือใบจากมาซ้อนทับกัน เพื่อรักษาเนื้อไม้ และก็อาจช่วยเรื่องการกันน้ำ ก็อาจจะนำไปสู่แนวคิดใหม่ๆ ในการป้องกันน้ำท่วม หรือการอนุรักษ์ไม้ในยุคนี้ได้
เป็นการเรียนรู้จากภูมิปัญญาโบราณเพื่ออนาคตเลยนะคะ
ใช่ครับ และสุดท้าย การค้นพบนี้เป็นการตอกย้ำ และเติมเต็มเรื่องราวประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมไม้ที่ยิ่งใหญ่และยาวนานของจีน ซึ่งเป็นมรดกโลกที่สำคัญมากๆ
ค่ะ
จากข้อมูลของยูเนสโกหรือ Forum Holzbau เราทราบว่าโครงสร้างไม้คือหัวใจของสถาปัตยกรรมจีน การค้นพบที่ไปเฉาหยวนก็เหมือนกับการเพิ่มบทที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยรายละเอียดเข้าไปในตำราประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมเล่มใหญ่นี้ครับ
ด้วยความสำคัญและความเปราะบางของสิ่งที่ค้นพบแบบนี้ ทางการจีนเขามีแผนจะอนุรักษ์ยังไงต่อคะ จะขุดขึ้นมาหมดเลยหรือจะทำยังไง
เนื่องจากโครงสร้างไม้ที่เหล่านี้เปราะบางมากครับ เมื่อสัมผัสกับอากาศภายนอกนานๆ แผนการอนุรักษ์จึงต้องละเอียดอ่อนมาก
ค่ะ
สำหรับโครงสร้างส่วนที่เปราะบางที่สุด แล้วก็อาจจะเสียหายได้ง่ายหากเคลื่อนย้าย เขาตัดสินใจที่จะทำการฝังกลบกลับไปอย่างถูกวิธีครับ
ฝังกลับไปเหรอคะ
ครับ โดยใช้ผ้าใยสังเคราะห์ชนิดพิเศษ หรือ geotextiles ที่ทนทานและระบายอากาศได้ดี ห่อหุ้มโครงสร้างไว้อย่างมิดชิด แล้วค่อยๆ กลบดินกลับไปเหมือนเดิม เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าแคปซูลเวลาทางโบราณคดี Archaeological Time Capsule แห่งแรกของจีนเลยครับ
แคปซูลเวลา หมายความว่าเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังในอนาคตมาก ๆ มาเปิดดูเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการตัดสินใจที่มองการไกลมาก คือยอมที่จะไม่นำทุกอย่างขึ้นมาจัดแสดงในตอนนี้ เพื่อเก็บรักษาสภาพดั้งเดิมที่ดีที่สุดไว้ ให้เทคโนโลยีในอนาคต หรือนักวิจัยรุ่นหลังได้มีโอกาสศึกษาโดยตรง
อืม เข้าใจได้ค่ะ
ในสำหรับพวกเราในปัจจุบันก็ไม่ต้องเสียใจครับ เพราะเขาได้ทำการบันทึกข้อมูลทุกอย่างไว้อย่างละเอียด และก็สร้างแบบจำลองเสมือนจริง หรือ VR Reconstruction ของแหล่งโบราณคดีแห่งนี้ขึ้นมา
อ๋อ มี VR
ครับ ซึ่งตามแผนเดิมน่าจะเปิดให้เข้าชมแบบดิจิทัลได้ที่พิพิธภัณฑ์มณฑลเจ้อเจียง Zhejiang Provincial Museum ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2024 แล้วครับ ตอนนี้น่าจะเปิดให้เราได้เข้าไปเดินสำรวจหมู่บ้านชาวเย่โบราณ แบบเสมือนจริงกันได้แล้ว
อย่างน้อยก็ได้สัมผัสผ่านเทคโนโลยีนะคะ สรุปแล้วการค้นพบที่ไปเฉาเหยื่อนี่ มันเหมือนกับการเปิดหน้าต่างบานใหญ่ที่ไม่เคยมีใครเปิดได้มาก่อนจริง
ครับ ใช่เลย
ๆ ทำให้เราได้เห็นภาพชีวิต เทคโนโลยี แล้วก็ภูมิปัญญาอันน่าทึ่งของชาวแคว้นเย่เมื่อ 2,500 ปีก่อนแบบชัดเจน แล้วก็มีชีวิตชีวาอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ มันเป็นหน้าต่างสู่อดีตที่เชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งแรงบันดาลใจทางวิศวกรรม การปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับรากฐานของอารยธรรม และมรดกทางวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของจีนครับ
ค่ะ การที่เราได้เห็นเทคโนโลยีการก่อสร้าง ที่ทั้งชาญฉลาด ยืดหยุ่น ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้ดีเยี่ยม แล้วก็อาจมีความยั่งยืนซ่อนอยู่ จากเมื่อ 2,500 ปีก่อนแบบนี้
ครับ
มันสามารถให้บทเรียนหรือแรงบันดาลใจอะไรที่เป็นรูปธรรม แก่สถาปัตยกรรมและการก่อสร้างในยุคปัจจุบัน ที่เรากำลังพยายามหาทางสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยั่งยืนมากขึ้นได้บ้างคะ
อืม คำถามน่าคิดมากครับ
ภูมิปัญญาโบราณเหล่านี้ จะเป็นกุญแจดอกหนึ่งที่ช่วยไขประตูสู่อนาคตได้จริงหรือสำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ